เอาจริงๆถ้าริวชอบริวอยากให้มันเป็น mood แบบจิบไวน์ตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยอยู่กลางคืนคนเดียวใช่แบบชิลๆแต่ว่าแนวเพลงไหนต้องมารอติดตามเพราะว่าริวต้องไปคุยกับทางโปรดิวเซอร์หรือว่าทาง
ชิวๆเหรอ
ที่แต่งเพลงแต่ว่าขออุบไว้ก่อนครับมีโอกาสบอก ตื่นเต้นตั้งแต่วันซ้อมเมื่อวานเลยครับใช่เมื่อวานนี่คือ หลุดเลยครับผมแต่ว่ายังคุมตัวเองได้อยู่แล้วก็แต่ว่าตอนนี้ตอนซ้อมก็โอเคครับโดยรวมดีอย่างก็ต้องรอติดตามว่าของจริง ตอนเย็นนี้จะเป็นยังไงครับ
อันนี้คือลุคนี้เลยไหมหรือว่าจะต้อง
จะเป็นลุคนี้เลยครับเป็นลุคนี้เลยครับผม
ก็คือดีดกีตาร์ร้องเพลงหล่อๆ
ของริวจะเป็นเปียโน
โอ้ย เป็นผู้ชายสไตล์ละมุน
ช่วยดีดพี่
จีบพี่
อะไรนะ
เป็นผู้ชายสไตล์แบบว่า
อ๋อ
สาวๆจะชอบเลย
เราชอบเสียงเปียโนไงก็เลยอยากมีเปียโนในโชว์ของเราครับ
ก็คือเป็นละมุนบอย
ก็ต้องรอติดตามพี่
อย่างเพลงของริวน่าจะได้ฟังกันช่วงไหนคุย
ของริวน่าจะมีพี่ๆออกก่อนนะริวน่าจะต่อแต่ว่าเดี๋ยว plan ออกเพลงก็จะต้องรอติดตามว่ามันจะช่วงไหนครับผม
กังวลไหมแบบคาดหลายๆแฟนๆเขาก็จะคาดหวังว่าแบบเออริวเคยแบบเป็นศิลปินมาก่อนแล้วแบบ มันน่าจะแบบต้องฟังต้องดีอะไรเงี้ย
เอาจริงๆไม่ได้กังวลครับแต่แค่ว่าพอเราเป็นเราที่แบบว่าเราโตขึ้นผ่านมา 4-5 ปีก็จะเป็น อีก mood นึง อีกเวอร์ชันหนึ่งของเราอะไรอย่างเงี้ยที่เราโตขึ้นก็อยากให้ทุกคน ได้ดูครับแต่ไม่รู้จะเป็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วย
โตมาจิบไวน์ได้แล้วอะเนาะ
ครับเพราะในละครเราก็จิบไวน์ได้ใช่ใช่
หมายถึงวิว เป็นฟิล
เอออ่ะฝากถึงแฟนๆครับ
ในฐานะนักร้อง
ยังไงก็ฝากติดตามผลงานเพลงริวในอนาคตด้วยแต่ว่าก่อนที่จะเป็นริวก็ฝากติดตามผลงานของพี่ๆศิลปินคนอื่นที่ซีมิวสิกด้วยนะครับผมฝากด้วยครับ
อาริว
ละครมีอะไรบ้างคะ
เออ
ละครตอนนี้ที่เพิ่งปิดกล้องไปคือเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของเราครับที่จะ on air ประมาณช่วงปีหน้า แต่ว่าที่เหลือคือเราติดตามครับก็จะมีโปรเจกต์อะไรในอนาคตครับผม
อืมอ่ะ
ริวพี่ถามถึงคลิปที่ทำที่มีพี่เต้ยอยู่อ่ะมันพี่อยากรู้มันที่ไปที่มาของคลิปนั้นมันคืออะไร
ที่ไปที่มาคือจริงๆอ่ะริวไม่เคยทำคลิปวิดีโอลงเลยอันนี้เป็นคลิปแรกที่ริวได้ตัดต่อลงแล้วก็เหมือนกับว่าช่วงริวเจอพี่เต้ยบ่อยเราก็เลยบอกว่าแบบเอามาอยู่ในคลิปเดียวกันแต่ว่ามันทำให้ ริวก็ไลน์บอกเขาพอเราลงไปคือก่อนลงริวก็บอกเขาว่าริวลงนะอะไรเงี้ยแล้วพอมีคนจิ้นใช่ไหมครับใช่เราก็เลยแบบพิมพ์ไปบอกพี่เต้ยว่าที่เราเฮ้ยเราขอโทษนะอะไรเงี้ยถ้าแบบเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นมาซึ่งพี่บอกว่าชิวๆเลยซึ่งครับผมสนิทกัน
ทำไมฟุตมันเยอะจังเลยอ่ะคลิปมันเยอะจังเลยอ่ะ
เจอกันบ่อยครับใช่ตั้งแต่ไปงานพี่เจมส์จิบ้างไปกินข้าวอะไรเงี้ยมีก็มีประมาณนั้น
เหมือนคนหลายคนก็จับตามองความสัมพันธ์ว่าแบบไง ยังไง
พี่น้องครับพี่น้องสนิทกันจริงๆครับใช่จริงๆจะมีคำเรียกพี่เต้ยแต่ว่า
เออ
เราบอกไม่ได้เก็บไปเรียกหมายถึงว่ามันเป็นแบบว่าเราชอบแซวพี่เขา
แต่ว่า ไม่เพราะว่าถ้าเก็บไว้ไงก็เป็นหนึ่งก็เป็นรู้กันแค่สองคนเหรอ
ไม่คือในกองก็รู้หมดเลยแต่พอออกสื่อแต่พี่เขาบอกว่าอย่าไปพูดออกสื่อได้อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเออใช่ครับ
แสดงว่ามันมีคลิปมากกว่านั้นหมายถึงว่ามีฟุตเยอะกว่านั้นที่เอาตัดลง
มีประมาณนั้นนะครับมีประมาณนั้นเลย
เพราะว่าในคลิปมันมีต้นกลางปลาย
เอาจริงๆพี่เราไม่รู้เลยว่าคลิปต้นกลางปลายมันจะเป็นยังไงเราแค่แบบลงเราตัดต่อรู้สึกว่ามันเข้ากับมูดเพลงแล้วเพลงก็คือของฟูจิคาเซซึ่งเราชอบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็เลยเลือกฟุตนี้ลงไปแต่ว่าไม่ตั้งใจว่าโอ้โหเราจิ้นกับพี่เขาจังเลยแต่ว่ามันเป็นฟุตที่เรารู้สึกว่ามันเข้ากับเพลงจริงๆ
พอมีคนจับตามองเงี้ยเราเกรงไหมเวลาแบบไปไหนมาไหนกับพี่เขาเจอกันอะไรเงี้ย
เพราะหลายคนมองว่าในคลิปมันค่อนข้างที่จะแบบว่ามัน เวลาส่วนตัวเวลาชิวๆถ้าเป็นคู่รักกันอย่างเงี้ยถ้าในที่ที่มอง
ไม่เก่งเลยคือปกติมากริวแบบว่าเจอพี่เต้ยได้ปกติไปกินข้าวก็ชิวๆ
เรียกว่าข่าวไม่ได้มีผล
ไม่ได้มีผลเพราะว่าท้ายสุดแล้วมันก็มีเจอแบบเราเจอสองคนบ้างหรือว่าเจอพี่ๆเป็นกลุ่มหลายๆคนทีมมาตา
แล้วเราบอกพี่เต้ยไปว่าเนี่ยเขาจับเราจิ้นนะนี่นู่นนี่นั่นพี่เต้ยยังไง
ครับ
คุยกันเรื่องนี้ไหม
เพิ่งแบบคุยกับพี่เต้ยเมื่อประมาณ วันที่มีคลิปสับพี่เต้ยออกไปก็เลยบอกว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยริวก็เลยบอกแล้วริวตอบอะไรดีพี่ก็ริวโดนสับเลย
เออจริงๆเราโอเคไหมที่แบบแฟนคลับเราจับจิ้นกับพี่เต้ยอะไรอย่างเงี้ย
เลย หรือว่ามันคือความชอบของ ปกติใช่อยู่ที่เขาจะรู้สึกยังไงแต่ว่าริวกับพี่เต้ยก็คือพี่น้องเลย
พัฒนามาพัฒนามา
ไม่ได้รู้เลยหรอ
เรือเต็มพายนะเรือเต็มพายนะ
จอดถึงท่า
ใจเย็นๆพี่น้อง
ทำไมพี่ถามจริงๆริวเขินไหมเพราะว่าพี่เต้ยเขาก็เป็นหนึ่งในตัวท็อปนะ
อ๋อพี่เต้ยน่ารักพี่เต้ยน่ารักเป็นพี่เราเอาจริงผมเขินที่พี่ถามมากกว่า ครับผม
สเปคไหม
ไม่ติดเราต้องใช้ครับ
สเปคไหม
เพราะพี่เต้ยก็เป็น
น่ารักน่ารักน่ารัก
รักไหมไม่ใช่เลยนะ
เฮ้ย
น่ารักไหม
พี่เลยครับ
คือตอนนี้เราโสดไหมหรือว่าสถานะคือ
ถ้าจะพูดจริงๆคือการคุยอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ริวก็จะบอกพี่ๆทุกคนตลอดว่าแบบริวขอพร้อมรอเวลาจริงๆว่ามันชัวร์อย่างเงี้ยริวจะมาบอกทุกคนเลยไม่ได้จะปิดบังเลยเพราะว่า เหมือนพอพูดเรื่องความรักอะเราอยากให้แบบว่ามันชัวร์จริงๆแล้วออกไปเราไม่ได้แบบสมมุติว่าเราคบกับคนนี้แล้ววันหนึ่งมันเกิดมีโอกาส ไปต่อไม่ได้เปลี่ยนไปเลยซึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากมั่นคงและชัวร์จริงๆเราจะมาบอกทุกคนแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเลยครับ
ก็คือมีคนคุยแล้ว
รอสถานะ
มีก็มีคุย
คือรอให้สถานะมันชัดเจนชัวร์มั่นใจก็จะบอกพี่
ก็มีคุยครับก็คือถ้าเปิดตัวก็คือ นั่นเลยไม่รู้
คนที่เคย มีข่าวปะ
อะไรนะ
คนนี้เคยมีข่าวก่อนหน้านี้ปะ
คนที่เคยมีข่าวก่อนหน้านี้ไหม
เขาไปก็สนิทกันครับเขาก็ครับผม
เออ
อ๋อก็คือคนนั้น
ก็คนนั้นแหละใช่ไหม
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ริวอย่าเขินที่ลูก
หูแดงนะอ๋อชัดเจนมาก
เอาจริงๆผมเขินตั้งแต่คำถามพี่เต้ย
อ๋อ
ริวแล้ว
เอางี้เราเปลี่ยนคำถามเป็นดีกว่านะครับ
พอมีข่าวกับพี่เต้ยอย่างเงี้ยเขามันมีผลกับคน
คนที่เราคุยอยู่อ่ะเขา
เขาถามไหม
ถามไหม
เอาจริงๆคือ เข้าใจครับเพราะว่าริวกับพี่เต้ยพี่น้อง
เราเข้าใจแต่คนของเราเขาเข้าใจไหม
เข้าใจครับเพราะว่าเข้าใจหมดว่าเรามีอะไรเราก็
บอกกันแชร์กัน
เราไม่ได้ปิดบังอะไรอยู่แล้ว
เออ
แสดงว่าคือสุดท้ายก็คือตอนนี้ก็คือคุยคนเดียวกับคนคนนั้น
ใจเย็นๆแล้วที่ผมไม่ได้พูดผมไม่ได้บอกอะไรนะพี่ถามเองนะ
นี่
ไม่ได้
ที่ไม่ระบุตัวตน
ครับ
เออ
แดงหน้าแดง
นี่อะไรกันเนี่ย
อ้าวแกปล่อยความหน้าแดง
อะไรกันเนี่ย
โอเคขอบคุณครับ
มันชัดขึ้น
ค่ะ โอเคค่ะฝากงานเพลงไว้ อ่ะถ่าย
ดิวยังช็อตอยู่เลยครับผม ครับผมก็ฝากแล้วครับฝากผลงานในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นละครหรือว่าผลงานเพลงไหนก็ฝากทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ
อ่า
เดี๋ยวไปฝั่งนี้ก่อน
เป็นดักมีคำเรื่อง
ตัวเขาแรก
เอาตัวเขาแรก
ตัวเขาแรก
นี่เจ็บกูนะ
ดีเจพูด
โลก
จะว่า ผมว่า แต่น้องมันจะว่า โอ้ย
อ่ะตรงนี้ ไม่ตายไม่ว่ะ
เอาพี่ริวกล้องนี้ได้
อ่ะเรียว อ่ะเรียวตรงนี้ครับ
ลุคนี้คือเกินมาก